แนวคิดคอนเซ็ปต์ในการสร้างอาคารโรงพยาบาลสินแพทย์เทพารักษ์นะคะ ก็คือเราอยากให้อาคารเราเป็นศูนย์กลางของชุมชนที่ชุมชนเทพารักษ์สามารถเข้ามาใช้ได้ ให้อาคารมีความ modern ทันสมัย แล้วก็ดูเข้าถึงง่ายค่ะ ที่เราเลือกใช้ระบบผนังไฟเบอร์ล็อก ยู เอส จี นะคะ เราก็เน้นใช้ให้เป็นวัสดุคงทน แล้วก็มีความสวยงาม ที่สำคัญที่สุดก็จะต้องเป็นเรื่องของความสะอาด ความปลอดภัย Healthy กับ User ค่ะ แล้วผนังไฟเบอร์ล็อกก็มีคุณสมบัติกันรา ซึ่งก็เป็นคุณสมบัติที่เหมาะสมมากสำหรับอาคารโรงพยาบาล ส่วนฝ้าเพดานยิปซัมขอบลาดสี่ด้านที่เราเลือกใช้นะคะ เนื่องจากว่าโรงพยาบาลเราเน้นทางด้านการดีไซน์เป็นพิเศษด้วยค่ะ ซึ่งคุณสมบัติของฝ้านี้ไม่ว่าจะทำเป็นฝ้าเรียบหรือว่าฝ้าหลุมฝ้าที่มีดีไซน์ต่างๆ ก็คือไม่มีปัญหาเลยค่ะ
การก่อสร้างโรงพยาบาลก็ต้องคำนึงถึงความสะอาดแข็งแรง ทางผู้บริหารเขาต้องการวัสดุที่ป้องกันการกระแทกได้ดี แล้วก็ทนความชื้นก็คือดูดซึมน้ำต่ำ ทางเราเลือกใช้ผนังของไฟเบอร์ร็อกเป็นของตราช้างด้วย เรามีความมั่นใจในคุณภาพของสินค้า ตัววัสดุที่เลือกมาใช้ตัวไฟเบอร์ร็อกเนี่ยนะคะ มีคุณสมบัติที่ดีเยี่ยมขนย้ายง่าย ป้องกันเชื้อรา ซึ่งจริงๆแล้วเหมาะสมมากในการใช้งานในโรงพยาบาล เวลาตัดแผ่นตัดง่ายเจาะง่ายเก็บง่าย ดีต่อช่างสำหรับฝ้าเพดานขอบลาดสีด้านนะคะ ด้วยความที่เป็นขอบลาดสีด้านเนี่ยนะคะ ก็ทำให้เก็บงานแล้วมีความเรียบเนียนจะไม่ฟ้องรอยต่อของแผ่น
ถ้าพูดถึงโรงพยาบาลสินแพทย์เทพารักษ์มีความน่าสนใจ ก็เป็นลูกค้าที่มีความคิดทันสมัยจริงๆ เลือกที่จะเสนอระบบผนังที่เรียกว่าไฟเบอร์ร็อกเป็นผนังเบาแต่มันมีคุณสมบัติอื่นๆที่เหมาะกับโรงพยาบาลมาก เป็นผนังที่ดูดซึมน้ำแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ไม่ขึ้นรา สามารถจะติดตั้งงานระบบอุปกรณ์การแพทย์หรือแม้กระทั่งพวกราวกันกระแทกต่างๆในโรงพยาบาลได้เป็นอย่างดี ให้ความปลอดภัยในแง่ถ้าเกิดเพลิงไหม้ป้องกันได้เป็นอย่างดีนะ ซึ่งดูแล้วลูกค้าก็ค่อนข้างพอใจ ยิปซัมตราช้างเราเองก็จริงๆเราก็มี solution ที่ช่วยในเรื่องความสวยงาม ถ้าพูดถึงฝ้าฉาบเรียบทั่วๆไปโรงพยาบาลเนี่ยเราจะนึกภาพออกว่ามันเป็นโถงที่ใหญ่ ซึ่งปกติก็จะมักจะเกิดปัญหาตรงรอยฉาบ เราก็ได้เสนอฝ้ายิปซัมที่เรียกว่าขอบลาดสีด้านเข้าไป ก็เลือกใช้ของเราครบระบบ ซึ่งก็ทำให้ผลงานออกมาเนี่ยเป็นที่พอใจของทุกๆฝ่าย
ความประทับใจของพีนะคะที่มีต่อสยามยิปซัมจะเป็นในเรื่องของวัสดุที่เราเลือกใช้ ส่วนของ after sale service ก็คือบริการดีน่ารักมาก ไม่ว่าเรามีปัญหาอะไรเนี่ยก็เข้ามาถึงพื้นที่ทันท่วงที
เรื่อง service หรือบริการต่างๆเนี่ยก็ต้องควบคู่กันไปด้วยนะเรามีทั้งการให้ความรู้กับผู้ออกแบบนะการฝึกอบรมผู้ติดตั้งนะฮะเรามีขั้นทางออกไปช่วยตรวจงานนะสำหรับยิปซัมตราช้างนะครับนวัตกรรมเนี่ยเราถือว่าเป็น เป็นเรื่องหลักเป็นภารกิจหลักที่เราทำมาอย่างต่อเนื่องเรียกได้ว่าเราเป็นผู้นำในเรื่องนี้ในตลาดประเทศไทยอยู่นะช่วยให้ลูกค้าปลอดภัยขึ้นมีความสะดวกสบายขึ้นในการใช้งานเหล่านี้จะเป็นแนวโน้มนะที่เราจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาเพื่อจะตอบสนองลูกค้าให้ก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ